New Drive Thru อยากกินเหมือนกินร้าน ก็เลยกินในรถหน้าร้านมันซะเลย ลุย
ที่ New York ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ และสามารถคว้ามิชลินหนึ่งดาวมาได้ครับ สุดยอดมากๆ เป็นร้านส้มตำร้านแรกและร้านเดียวในโลกครับ ที่ได้ดาวจากมิชลินครับไก่ทอดครับผม โอ้ย อี พี สิบเก้า ครับผม อี พี รองสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี ก่อนหน้านี้ทั้งหลายนะครับ สามารถไปดูกันได้นะครับ กับ New Drive Thru นะครับ เดี๋ยวผมแปะ playlist ไว้ให้ตรงนี้นะครับ สามารถไปดูกันได้นะครับ ผมรับรองได้ว่าสนุกทุก อี พี แน่นอน อี พี รองสุดท้ายครับ อยากจะทานอะไรที่ตามใจทุกๆคนหน่อยครับ หลายคนเม้นมาว่าอยากให้ผมทานอาหารอีสาน ส้มตำบนรถเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าอย่างนั้นจัดไปเลยครับ อี พี นี้กับร้านส้มตำเด้อที่บอกไว้ อี พี ที่แล้วครับว่า New York เนี่ยเป็นศูนย์กลางของอาหารโลกจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรเนี่ยไปที่นั่นก็จะถูกดัดแปลงแล้วก็โดดเด่นขึ้นมาได้ แต่ร้านนี้ครับส้มตำเด้อเปิดสาขาที่ New York นะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ตามเป็นแบบรสชาติฝรั่งครับ เพราะบางคนเนี่ยกินอาหารไทยที่เมืองนอกจะแบบเฮ้ยรสชาติฝรั่งกินไม่ได้ ส้มตำเด้อบอกว่าเราจะใช้แบบสูตรเดียวกับที่เรากินเวลาอยู่ที่บ้าน ก็เลยเปิดแบบนั้นไปทำให้ฝรั่งเนี่ยติดใจกับรสที่เผ็ดแล้วก็จัดจ้านถึงใจครับผมทำให้ส้มตำเด้อเนี่ยสามารถคว้ามิชลินหนึ่งดาวมาได้นะครับผมจาก New York เป็นยังไงล่ะ เป็นร้านส้มตำร้านเดียวถึงแล้วครับผม หายากมากครับที่จอดที่นี่ครับ เราอยู่ที่ทองหล่อนะ ที่เมืองไทยเนี่ยเขามีสองสาขาด้วยกันครับ นั่นก็คือที่ทองหล่อแห่งนี้แล้วก็ที่ศาลาแดงครับตรงช่องนนทรีย์เดี๋ยววันนี้เราจะกินตรงนี้ที่ทองหล่อนะ perfect perfect อย่างที่บอกครับว่าส้มตำเด้อเนี่ยที่ New York ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ และสามารถคว้ามิชลินหนึ่งดาวมาได้ครับ สุดยอดมากๆ เป็นร้านส้มตำร้านแรก และร้านเดียวในโลกครับที่ได้ดาวจากมิชลินครับ ขอปรบมือให้เลยครับ เพราะเขาบอกว่าเขาจะใช้วัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยที่มาจากเมืองไทย รสชาติแบบที่บ้านๆที่เขากินครับผม เมนูเด็ดๆของเขาเนี่ยก็มีหลากหลายเมนูเช่นเดียวกัน ผมเคยมากินที่ร้านเขาแล้ว แต่ครั้งนี้จะลอง drive thru มากินบ้างครับว่าเป็นยังไง การกินส้มตำในรถจะเป็นยังไง ผมเชื่อว่าน้อยคนมากๆ จะมีประสบการณ์แบบนี้ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมโทรสั่งเลยดีกว่า ส้มตำเด้อครับ ต้องเลือกสาขาให้ถูกนะ เดี๋ยวโทรผิดสาขาแย่เลยโอเคทองหล่อผมจำได้เขามีเมนูเด็ดเนี่ยคือส้มตำปลาดุกฟูกับไก่ทอดอร่อยมาก อืม น่าจะยุ่งน่าจะยุ่ง หรือเราเดินลงไปสั่งเลยดีกว่า เขาย้ายร้านครับผมไปเป็นจุดศูนย์กลางอยู่ที่ขอโทรหาก่อนเขาบอกอยู่ในทองหล่อนี่แหละ แต่เหมือนเขารวมกับร้านอื่นด้วยครับ เพื่อเป็นครัวกลางช่วงนี้ที่เป็นช่วงโควิดครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับส้มตำเด้อไหมครับ
ค่ะ
พี่ครับสาขาทองหล่อตอนนี้ย้ายไปอยู่ตรงไหนแล้วครับ
ย้ายมาอยู่ระหว่างทองหล่อซอยหกกับซอยแปดอะค่ะ
ระหว่างหกกับแปดถนนใหญ่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อยู่ติดกับเซเว่นนะคะ
ขอสั่งอาหารเลยได้ไหมครับเดี๋ยวลงไปเอา
ค่ะ
เอาชุดไก่ทอดชุดใหญ่ครับ
สักครู่นะคะ
ครับผม
ชุดไก่ทอดไซส์ L ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ที่มีสะโพกสะโพกสามปีกสามใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับเอาสองชุดครับ
สองชุดนะคะ
ครับผมส้มตำปลาดุกฟูสองที่ครับตำปลาดุกฟูมีไข่เค็มไหมครับเพิ่มที่เดียวครับแล้วก็เอาตำปูปลาร้าสองที่ครับ
ตำปูปลาร้าสองที่ค่ะ
เนื้อแดดเดียวที่หนึ่งครับเนื้อเสือร้องไห้เด้อหนึ่งที่ครับผัดหมี่อีสานหนึ่งที่ครับเอาเท่านี้ครับครับผม
ค่ะตู้คุณอะไรคะ
นิวครับโอเคครับผมเดี๋ยวเข้าไปเอาครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวรอไปดูเลยครับว่าจะเป็นยังไง โอเคย้ายมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวลงไปเอาที่ร้านเลยย้ายที่มาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้อยู่หน้าตรงใกล้ๆตึกเอสนะครับผมเดี๋ยวผมลงไปเอาก่อน โอ้โอ้นี่ครับกล่องเขาหมดเขาเลยใส่กล่องนี้มาให้ โอ้คิวเยอะมากคิวยาวมากส้มตำเด้อ บอกราคาก่อนครับเดี๋ยวลืมตำปลาดุกฟูสองที่ร้อยเก้าสิบที่หนึ่งก็แปดสิบห้าบาทครับผมไก่ทอดเซตใหญ่เนี่ยเซตหนึ่งก็สี่ร้อยเก้าสิบห้ามาพร้อมข้าวเหนียวมาดูใกล้ๆเลยครับว่ามีอะไรบ้างบอกเลยว่าเยอะจริงๆวันนี้ ไก่ทอดครับผมไก่ทอดร้านนี้คืออร่อยมากเคยมานั่งกินที่ร้านแล้วแต่จริงๆเซตใหญ่เนี่ยเขาต้องมีสะโพกสามน่องสามนะแต่ว่าอันนี้กล่องเขาหมดครับเขาก็เลยแยกออกให้จากสองเซตเป็นสามกล่องด้วยกันนะครับผมแล้วผมก็มีส้มตำนี่ ส้มตำปลาดุกฟูเจ้านี้อร่อยมากเคยกินที่ร้านเหมือนกันก็เลยติดใจถามจริงเหอะมีใครกินส้มตำในรถบ้าง เฮ้ยยากแล้วยากแล้วมีปัญหากับนี่ตลอด หนังยางไม่ดีขาดจบช่างมันนี่ครับ โอ้ย งดงามเขาก็มีปลาดุกฟูครับเพราะว่าจริงๆมันก็เหมือนนี่นะ มันก็เหมือนตำไทยนะแต่ว่าโรยด้วยปลาดุกฟู เอ ลองไก่ทอดเลยจริงๆมันเป็นอาหารมือนะแต่ว่า ขอนิดนึงเดี๋ยวมันจะเละ นี่สะโพกเตรียมนี่ก่อนเฮ้ยทำไมอะทำไมข้าวเหนียวห่อไม่เท่ากันอะเฮ้ยทำไมอะ นี่ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดนี่คือที่สุดเลยนะเฮ้ยทำไมติดด้วยอะเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยแย่นะเนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ได้นะอย่างเงี้ยทำไมวะ แก่ที่บ้าน ไม่ต้องตกใจครับ ไมค์แบตหมดครับ ก็เลยต้องพากแบบนี้กัน แต่ว่าอดใจร้อนนิดนึงครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเมื่อรู้สึกตัวแล้ว ไมค์จะกลับมาครับผมตอนนี้ขออนุญาตให้ฟังผมพากไปก่อนแล้วกันครับข้าวเหนียวครับ บอกเลยว่า fail จริงๆครับ นี่ลองเปลี่ยนห่อแล้วก็ยังติดเหมือนกันครับ เผลอๆหนักกว่าเดิมอีก คือมันติดเป็นเศษเล็กๆเนี่ยกระดาษมันติดตามซอกของข้าวเหนียวครับแพ็กเกจนี้ผมว่าไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ครับถามว่าอ่ะไก่ทอดลองมาดูไก่ทอดครับเนี่ยครับตอนตัดผมก็รู้สึกว่าน้ำมันครับมันค่อนข้างจะชุ่มแล้วก็ไม่กรอบนะพอลองกินเข้าไปแล้วก็เย็นแล้วก็เย็นชืดมากถามว่ารสชาติโอเคไหมต้องบอกว่าเหมือนที่ร้านเลยครับรสชาติโอเคมากๆครั้งที่แล้วที่ผมมาทานผมซื้อกลับไปที่บ้านด้วยไปฝากน้องชายทั้งสองคนทั้งสองคนก็บอกว่าอร่อยครับรสชาติดีถามว่ามันเย็นไหมมันก็เย็นอยู่แล้วเพราะซื้อกลับบ้านแต่เขาก็นำไปเข้าเตาติ้งเอาไปอุ่นก็สามารถร้อนขึ้นมาแล้วก็อร่อยได้อีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ครับที่เราทำ drive thru กันเนี่ยเพราะว่าอยากจะกินให้มันเหมือนกับที่ร้านมากที่สุดกินที่ร้านครั้งที่แล้วมันร้อนไงเรา drive thru มาถึงหน้าร้านก็อยากจะกินไก่ทอดแบบร้อนๆครับแต่พอมันมาแบบเย็นปุ๊บเนี่ยมันก็เลย fail ครับมันก็เลยแบบเซ็งมากๆโอ้พอเจอข้าวเหนียวเข้าไปอีกมันก็เลยยิ่งเซ็งเอาเป็นว่าผมรู้สึกเลยครับว่าไก่ทอดกับข้าวเหนียวตอนนี้เนี่ยมันมันเซ็งมากมันหงุดหงิดอ่ะเดี๋ยวไปลองน้ำจิ้มแจ่วบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมน้ำจิ้มแจ่วถ้ามองด้วยตานะความคิดเห็นส่วนตัวใส่ไปนิดนึงครับแล้วพอลองกินเข้าไปรสชาติก็ธรรมดาธรรมดาไม่ ไม่เผ็ดจัดปกติทั่วไปแต่ว่าดูนี่ครับปลาร้าบองครับโอ้โห ดูดีมากอันนี้เนี่ยโอ้โหกลิ่นโชยมาเลยครับอันนี้ต้องบอกว่าดูดีจริงๆนี่ครับดูครับดูใกล้ๆปลาร้าบองกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่อุตส่าห์แกะกระดาษแล้วนะกับปลาร้าบองบอกเลยว่าคำนี้อร่อยจริงๆครับยอมรับเลยว่าปลาร้าบองเขาดีจริงๆแจ่วบองเขาคืออร่อยมากอันนี้คือรสชาติถึงใจจัดจ้านโดนนะอันนี้คือโดนมากครั้งที่แล้วมาที่ร้านไม่ได้ทานนะแต่ครั้งนี้มันอยู่ในเซตด้วยก็เลยได้ลองทานดูครับกับข้าวเหนียวเผ็ดได้ใจมากอร่อยจริงๆอันนี้คือโดนมากเลยตอนนี้คือ happy กับปลาร้าบองสุดๆเลยแต่ต้องยอมครับยอมกินไก่ทอดมาตัดเผ็ดนิดนึงเพราะว่ามันเริ่มมาแล้วเมื่อกี้ถ้าเห็นหน้าผมคือมันมาแล้วจริงๆแต่ว่ามันเป็นเผ็ดแบบอร่อยครับอร่อยเลยแต่ว่าพอกลับมากินไก่ทอดก็นั่นแหละกลับมาเซ็งอีกรอบหนึ่งถ้างั้นเปลี่ยนดีกว่าเราไปลองส้มตำดีกว่าครับผมส้มตำ signature ของเขาส้มตำปลาดุกฟูครับหน้าตาดูดีมากๆครับจากที่ดูจากหน้าตานะส้มตำเขาคือส้มตำไทยครับและผม add ไข่เค็มเข้าไปแล้วที่พิเศษก็คือโรยด้วยปลาดุกฟูครับกลายเป็น signature ของทางร้านเขาเดี๋ยวลองชิมกันเลยครับ หลังจากผมลองชิมแล้วนะผมรู้สึกเลยว่าหวานโดดเข้ามาตั้งแต่คำแรกเลยคือมันหวานแบบมันไม่แซ่บมันไม่เหมือนกับที่ผมเคยกินที่ร้านนะถามว่าอร่อยไหมอาจจะเป็นส้มตำแบบเด็กน้อยเออที่ไม่กินเผ็ดอันนี้ได้แต่ว่าผมไม่ได้สั่งแบบไม่เอาเผ็ดไง มันก็มีพริกอยู่แต่ว่ามันไม่แซ่บอ่ะผมอยากกินแบบรสชาติ original ของเขาเอาเป็นว่าวันนี้รู้สึก fail เลยครับกับการกินส้มตำเด้อในรถครั้งนี้ครับมาไก่ทอดที่เย็นอีกกับส้มตำที่หวานเกินไปความคิดเห็นส่วนตัวของผมละกันผมเจอแบบนี้วันนี้อ้าวตอนนี้ไมค์กลับมาแล้วเดี๋ยวเรากลับไปฟังบรรยากาศในรถต่อเลยดีกว่าครับ
ขออภัยด้วยครับเมื่อสักครู่นี้ครับไมค์ผมแบตหมดครับก็ต้องใช้วิธีการพากย์เหมือนสักครู่นี่แหละต้องขอโทษจริงๆเพราะตอนถ่ายเนี่ยเพิ่งมารู้ครับแล้วก็เลยใช้ไมค์หัวกล้องแทนนะครับก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วยก็นั่นแหละครับคลิปนี้ผมรู้สึกว่าโอ้อาจจะเป็นอุปสรรคหลายอย่างนะเนี่ยวันนี้ส้มตำก็ไม่ค่อยโดนไก่ทอดก็ไม่ค่อยโดนเออใครเคยกินส้มตำเด้อนะลองสั่ง Delivery หรือว่า Drive Thru แบบผมเนี่ยแล้วลองชิมดูครับลองดูแล้วลองเม้นบอกผมหน่อยว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่รู้สึกว่ารสชาติเนี่ยมันไม่ถึงวันนี้รสชาติมันแปลกๆไม่ค่อยเหมือนเดิมลองชิมแล้วเม้นบอกผมหน่อยครับเพราะผมรู้สึกจริงๆว่าไก่เนี่ยมันไม่ร้อนแล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยมันติดมากเลยรวมถึงส้มตำเนี่ยหวานโดดมากไม่ค่อยแซ่บไม่เผ็ดเลยเพราะผมไม่ได้สั่งเลยนะนะผมสั่งแบบปกติไม่ได้บอกว่าไม่เผ็ดด้วยก็ลองดูครับว่าจะเป็นยังไงนั่นแหละครับเราต้องลองชิมกันดูครับแต่ว่าไว้ร้านเปิดครับเดี๋ยวผมจะกลับมาลองที่ร้านอีกสักครั้งหนึ่งครับว่ารสชาติจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหมรสชาติเป็นยังไงบอกตรงๆครับว่าแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เรากินก็เป็นการให้ความเห็นเท่านั้นครับใครลิ้นมันต้องลองเผื่อบางคนอาจจะชอบก็ได้แต่วันนี้ผมรู้สึกจริงว่ามันต่างออกไปเอาเป็นว่าในมุมมองที่ผมกินในวันนี้ผมรู้สึกว่าไม่เหมือนเดิมไว้เดี๋ยวร้านเปิดเรามาลองกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่อง New Chaiyapol นะครับผม อี พี หน้าจะเป็น อี พี สุดท้ายครับ อี พี ที่ ยี่สิบ รับรองได้ว่ามีแขกพิเศษครับและก็พิเศษจริงๆด้วยโคตรพิเศษเลยติดตามให้ได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผม